สวัสดีครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆและท่านผู้ชมครับผม ครับ EP นี้ก็คือเก่าครับ พามาเข้าป่าหาเลาะเก็บ หน่อไม้ครับผม มาหาเบิ่งหน่อไม้ มารอบนี้สิทันเพิ่นบ่ ครับจักสิทันบ่ทันไปเบิ่งกันข้างในครับผมครับผม ทัน เขาเจ้าบ่น้อเนาะ นี่ เหลือจักหน่อบ่ พอได้ แกงบ่ครับ หาจับกล้องผมก็ ดอกพี่น้อง เอียงเอียง นะครับก็ไผ่หนามครับผม เรือมากับมาไม้นี่แหละครับ ก็ได้ไป ดูครับ รอบนี้มีปะเนาะ เรือมาเห็นแตะห้อยเขาเจ้าตัดไปครับ มาสาก็เพิ่น ห้อยเพิ่นตัดพี่น้องเอ้ย ไปสิ รอดเหี่ยวบ่เนาะรอบนี้เนาะ เฮ้ยมีเหลือจักหน่อบ่เนาะ โอ้ นี่บ่พี่น้องเบิ่งซอยเนี่ย เห็นบ่ บ่เห็นพี่น้อง อ้อมเบิ่ง เดี๋ยวขออนุญาตหาแป๊บครับ นะมาทางนี้ต่อพี่น้อง กอนั่นบ่มีเลยครับบ่เห็น โอ้เดี๋ยวอันนี้เห็นแล้วพี่น้องพ่อใดบ่ครับเนี่ย นอตะเปาะแปะๆนี่ไหม แหนงก็ยาวแล้วครับพี่น้อง ก็มีแหนงอยู่ นี่ครับแหนงไผ่ นี่ครับมีอยู่สองนอ นะครับ โอ้โหกล่องผมก็ได้นะครับ นอ โอ้นี่เห็น นี่นอหนึ่งพี่น้องนี่ อีก นอหนึ่งโอ้โหนอข้างในยาวเลยพี่น้อง พี่เดี๋ยวให้เบิ่งก่อนครับ แล้วค่อยมาจัด นอนั่นงามพี่น้องเห็นบ่ครับ โอ้ยกล่องบ่โฟกัสพี่น้องเอ้ย นะครับ หลี่อยู่ครับ ครับเดี๋ยวขอเตรียมอุปกรณ์แป๊บนึงครับผม เอาครับลุยเลยครับ เกลือน้องเอ้ย พอได้อยู่เนาะนี่ ว่าแต่สิมาบ่ทันเขาเจ้า โอ้ย เอามีดมาน้องเอ้ย โอ้เสียดายพี่น้อง นี่ครับ ถือว่างามงามเลยครับผม บ่ได้เอามีดมา โอ้ย เสียพอพี่น้องเอ้ย นี่ครับ สองนอครับผม อีกนอหนึ่ง เอาลวด โอ้ย นะครับนอนี่ สามนอพี่น้องเดี๋ยวอีกนอที่สี่ข้างในอยู่เดี๋ยว นี่ครับ สามนอแล้วครับผม ไปเดี๋ยววนหาทางเอา นอนั่นมั้งครับเสียวจังได เรามาอ้อมมึงทั้งผี อ้อมเขาทั้งผีเขาได้บ่ นอนี่นอยาว นองามเลยครับ ทางเขาบ่พี่น้อง โอ้เจ้าเด็กอ้อมไกลแท้ นี่ต้นกระปุกครับ โอ้ยขอบ่หอดดอกพี่น้อง ครับ เดี๋ยวขอหมอนก่อนครับ พี่น้องขุยอหย่างคือขุยใหญ่แท้ ครับมองห้อยเพิ่นมาตัดมันไว้แต่สะอ่อนครับเพิ่นตัดไว้ ห้อยอีหยังครับมัน คือเล่นๆอยู่ใต้กอไผ่นี่แหมห้อยขุดคักขุดแหน่เด้พี่น้องเห็นบ่ อยู่ในกอไผ่เด้ครับเนี่ย โอ้นอนอยู่ข้างในพี่น้องใหญ่ขนาด ไม่บ่ได้มีอิหยังมานำเลยมื้อนี้ กำลังสิบินละมั้งนั่น เดี๋ยวสิหามีทางเข้าไปเบิ่งพี่น้อง เอ้าเดี๋ยว เคลียร์นอนนี่ก่อนเนาะ เตรียมมือแล้วครับผม เอาเข้ามายังเห็นหลายหนอพี่น้อง เลี้ยงกันอยู่ข้างในนั่น อีกหนอผุนแล้วข้างในพี่น้องหนอใหญ่ขนาดเลย เขาได้บ่ เบิ่งหนอนี่ครับอีกหนอหนึ่งข้างในนี่ งาม เสียดายบ่ได้เอามีด ของไว้ให้แน่เลยครับนี่ โอ้ยเสียม บ่สะเทือนเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย ได้แล้วพี่น้อง นี่ครับผม โอ้ผีหลายนออยู่ครับจะได้บ่ได้เอามีดมาไหม น้ำใหม่เลยซ้ำนะครับ นี่ครับอีกนอนึง อีกนอนึงข้างในพี่ โอ้เสียดายเลย หมดเอามีดมา นี่ครับ ไม้นี่3 นอครับผม อุ๊ครับ เอาละครับเดี๋ยว ติดตามผลต่อไปครับผม อู้เสียดายนอข้างในพี่น้องหมองคุยนี่พอดีเลยครับอู้นอบักไงครับผม เดี๋ยวอนุญาตหาทางเอานอนั่นครับ ครับถือว่าคุ้มครับกอเดียว ซึ่งยังเหลืออีกหลายครับแต่นอมันยังบั้นยาวครับอันนี้ก็ถือยังสั่นอยู่เลยครับ นี่ครับผลงานกอเดียวครับผม ผลงานกอเดียวครับผม ครับเป็นไม้อย่างนี้แหละครับผม เอาครับทีนี้ก็ขอบคุณทุกการรับชมครับผม มากดไลค์ให้น้ำเด้อครับผม กดติดตามให้น้ำเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปครับผมขอบคุณครับ